สวัสดีครับ เจอกันกับ อี พี นะครับ กับผมพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับ วันนี้ก็ถึงคิวแจ้งข่าว ราคาปืนนะครับ ก็เป็นเดือน มกรานะครับ ท้ายเดือนแล้ว วันนี้ก็คิวของลูกซองไต้ฝุ่นนะครับ เดี๋ยวผมมีลูกซองตัวนี้ครับ ตัวนี้คือไต้ฝุ่น เอ็กซ์ พี สิบสอง Pro นะครับ เดี๋ยวมาดูกันทีละตัวนะครับ ตัวนี้เป็นพันท้ายยืดหดได้นะครับ เดี๋ยวละเอียดแจ้งทีละตัวเนาะ แล้วก็ตัวนี้คือ ไต้ฝุ่น เอ็กซ์ พี สิบสอง นะครับ หรือไต้ฝุ่นอัลตร้าแมนนะครับ เอ็กซ์ พี สิบสอง ตัวธรรมดานะครับ พันท้ายเลื่อนได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ไต้ฝุ่นอัลตร้าแมน สิบสอง Pro นะครับ เอ็กซ์ พี สิบสอง Pro นะครับ ตัวนี้พันท้ายทรงแม็กพูนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับ อีกทีหนึ่งเนาะ และตัวนี้คืออัลตร้าแมน เอ็กซ์ พี สิบสอง นะครับ ตัวนี้ทรงแม็กพูเหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้าย นะครับ เดี๋ยว ตรวจสอบความปลอดภัยนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับทุกตัวนี้ตรวจสอบความปลอดภัยเรียบร้อยนะครับ อันนี้ไม่มีกระสุนในรังเพลิงเนาะ ตัวนี้คือตัวไต้ฝุ่นนะครับ Tactical เอ็กซ์ ทู นะครับ ตัวนี้เป็นลูกซองอัตโนมัตินะครับ เป็นลูกซองกึ่งอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวยังไงเรามาดูละเอียดทีละตัวกันนะครับ ตัวแรกนะครับ ขอเริ่มที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือลูกซองไต้ฝุ่นอัลตร้าแมนนะครับ เอ็กซ์ พี สิบสอง นะครับ ตัวนี้ลำกล้องที่ สิบแปด นิ้วนะครับ ลำกล้อง สิบแปด นิ้ว บรรจุ เจ็ดบวกหนึ่ง นัดนะครับ ตัวนี้ต่อหลอดมาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นพันท้ายเลื่อนได้นะครับ ปรับได้นะครับ นี่นะครับ พันท้ายยืดหดนะครับ ตัวนี้เนาะนะครับ นี่สามารถปรับได้นะครับ ตรงนี้ นะครับ ปรับได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ จะเป็นกริปปืนสั้นนะครับ ตัวนี้อ่าเป็นด้ามกริปปืนสั้นนะครับ จับได้เลยนะครับ แบบปืนสั้นเนาะ ตัวนี้ครับ
ไกลนิ่มค่ะ
โอเค
ลดน้ำหนักไกลลงมาแล้ว
มาดูตรงนี้เนาะนะครับ
งานมันก็
ปืนปลอดภัยนะครับ กระโจมมือนะครับอ่าตัวนี้จับง่ายมากนะครับ นี่นะครับเขาจะทำอ่าร่องตัวนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวดูร่องชัดๆนะครับ ตัวนี้เป็นผนังกั้นไว้นะครับ ให้เราจับนะครับ สาวกระโจมได้อย่างง่ายนะครับ ตรงนี้เนาะอ่าลองดูนะครับ นี่นะครับ จุดเด่นของเขานะครับ ตัวนี้ก็คือเขาจะคว้าน อ่าปาก
มัน
นะครับ ตัวป้อนกระสุนให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายดูใกล้ๆทีนะครับ ตรงนี้เขาปาดมาเพื่อให้ป้อนกระสุนง่ายนะครับ ตรงนี้นะครับปาดทางเข้านะครับ
อันนี้เราปาดมาทำมาหมดแล้วงานมัน
นะครับ แล้วก็
หมื่นหมื่นแปดห้า
ช่องคัดปอกนะครับ ตัวนี้ก็กว้างนะครับ คัดได้ง่ายไม่มีติดขัดนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ นี่ สาวให้ดูทีนะครับ สิบแปด นิ้วนะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นปลอกลดแสงนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ศูนย์หน้าครับ อันนี้เป็นศูนย์ fiber optic นะครับ เล็งได้อย่างง่ายดายนะครับ ศูนย์หลังนะครับ เป็น Ghost Ring นะครับ นี่ ช่วยในการเล็งละเอียดได้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับอัลตร้าแมน เอ็กซ์ พี สิบสอง Pro นะครับตัวนี้ นี่นะครับพันท้ายก็ปรับเลื่อนได้นะครับ โอเค แล้วก็หัวกะโหลกนะครับตัวนี้ ทำมาจากอัลลอยนะครับเป็นอัลลอยเนาะ น้ำหนักค่อนข้างที่จะเบานะครับตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับ โอเคสำหรับช่วงราคานะครับตัวนี้สวัสดิการนะครับสวัสดิการกรมการปกครองนะครับจะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทและราคาประชาชน สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับตัวนี้นะครับราคาราคาประชาชนนะครับคร่าวๆนะครับอันนี้เป็นราคาคร่าวๆที่ผมจะแจ้งให้ทราบนะครับอาจจะบวกลบได้นิดหน่อยนะครับ โอเคก็จบไปนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ
อยู่อยู่ข้างบนค่ะ
ตัดมานะครับตัวนี้ เป็นลูกซองอัลตร้าแมน เอ็กซ์ พี สิบสอง นะครับตัวนี้ไม่ใช่ตัวโปรนะครับเป็นตัวธรรมดานะ โอเค อันนี้ปืนปลอดภัยนะครับเคลียร์ลูกเรียบร้อยเนาะ ตัวนี้คือลำกล้อง สิบสองจุดห้า นะครับลำกล้อง สิบสองจุดห้า นิ้วนะครับ บรรจุได้ สี่บวกหนึ่ง นัดในรังเพลิงนะครับ สี่บวกหนึ่ง นัดรังเพลิงก็ได้คล้ายๆตัวโปรนะครับแต่ว่าสั้นลงมาหน่อยนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้นะครับศูนย์หน้าเป็น fiber optic นะครับแล้วก็ด้านหน้ามีปลอกลดแสงมาเรียบร้อยนะครับ หัวกะโหลกเป็นอัลลอยนะครับหัวกะโหลกเป็นอัลลอยแล้วก็จะให้ด้ามที่ เป็น grip มือปืนสั้นมาให้นะครับเป็นด้ามปืนสั้นมาให้เนาะเวลาจะจับก็ถนัดนะครับเวลา grip ประทับอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ
คืออะไร
พันท้ายก็สามารถที่จะปรับได้นะครับสั้นยาวนะครับตรงนี้
เก็บตังค์ยังเก็บ
นะครับ
ค่าอะไร
ประมาณนี้นะครับ
ค่าไฟปอค่าตัด
ผมชอบตรงที่สาวกระโจมนะครับเขาทำมาอย่างดีนะครับตัวนี้
ไม่ก็บอกพี่ให้เคบอกพี่ต่อ ต่อไว้แสนไป
มีผนังกั้นนะครับเวลาจับนะครับจะได้ไม่หลุดมือนะครับตรงนี้อ่าสาวให้ดูกันอีกครั้ง
เฮ้ยตัดด่วน
ถือมือเดียวได้ครับตัวนี้เบามากนะครับ
ค่าตัด
อัลตร้าแมนตรงนี้นะครับ
สี่ร้อย
นี่นะครับ
ตัดเอง
ก็ศูนย์หน้า fiber optic นะครับศูนย์หลังเป็น
ตัดด่วนเลย สี่ร้อยตัดเอง
Gold Ring นะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับผมจะใส่ dot ตัวนี้ให้ดูนะครับตัวนี้สามารถที่จะใส่ dot ได้นะครับก็คือถอดศูนย์หลังแล้วก็ใส่ dot ได้เลยนะครับเพราะว่าเขามีราง Picatinny มาให้เรียบร้อยนะครับ
นี่ไง
ตัวนี้เขาก็จะมี สายด้านหลังนะครับนี่นะครับเป็นหูเอาไว้ให้คล้องสายนะครับ
เดี๋ยวให้
สำหรับท่านที่จะพกแบบนี้นะก็จะมีสายคล้องตรงนี้ใช้ได้เลยนะครับ
ตั้งแต่ตอนต่อ
นี่นะครับช่วงราคานะครับช่วงราคาสวัสดิการนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับตรงนี้คร่าวๆนะครับเป็นการแจ้งราคาคร่าวๆประมาณนี้อาจจะบวกลบได้นิดหน่อยนะครับสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
สี่แปด
ผมว่าไม่แพงนะ สองหมื่นห้าพัน บาทเป็นราคาคร่าวๆนะครับอาจจะบวกลบไปได้นิดหน่อยนะครับตัวนี้เนาะ
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
โอเคนะครับชอบนะครับ
แอล เอ เอส
ต้นต้นของนี้เปล่า
เก้าสี่สามสี่
อืม ด้วยศูนย์ fiber optic ผมว่าเล็งง่ายนะครับ ตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับ ก็ตัวนี้จบไปแล้วครับ เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปนะครับ ครับตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็คือนะครับ Ultraman เอ็กซ์ พี สิบสอง Pro นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นพันท้ายทรง Magpul นะครับ พันท้ายทรง Magpul นะครับ ตัวนี้ผมชอบนะ ประทับง่ายดีนะครับ ด้านบนเขาจะหนึบๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ นะครับ พอดีกับแนวสายตานะครับ พอดีกับแนวสายตาเลยนะครับ ลำกล้องที่ สิบแปด นิ้วแล้วก็ศูนย์หน้านะครับ เป็น fiber optic แล้วก็มีปลอกลดแสงให้ด้วยนะครับ ตัวนี้บรรจุที่เจ็ดบวกหนึ่งนัดนะครับเจ็ดบวกหนึ่งนัดนะครับ ตัวนี้เขาก็จะให้หูสายสะพายไปด้วยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ นะครับ ด้านหน้ามีหูสายสะพายมาให้นะครับ ตรงนี้เนาะ นะครับ แล้วก็ด้านหลังพันท้ายนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ เอาไว้ห้อยสายนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ นี่ ศูนย์หน้าก็ fiber optic นะครับ ศูนย์หลังเป็นศูนย์ Ghost Ring นะครับ ตัวนี้ สวยงามนะครับ ก็จะคล้ายๆกับตัว อ่าสิบสอง Pro นะครับ จะคล้ายกับตัว เอ็กซ์ พี สิบสอง Pro ตัวนี้นะครับ แค่ต่างกันแค่พันท้ายนะครับ ตัวนี้ยืดหดได้นะครับ ยืดหดได้ ส่วนตัวนี้เป็นพันท้าย อ่า Magpul นะครับ ตรงนี้พันท้ายทรง Magpul นะครับ สวยงามนะครับ อันนี้จะมีทั้งสีทรายนะครับ สี earth tone แล้วก็เป็นสีดำล้วนนะครับ ก็มีนะครับ นะครับ มีสองสีเนาะ ตัวนี้เนาะ กระโหลกก็เป็นอ่าอันลอยนะครับ ก็ชอบนะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะป้อนลูกได้อย่างง่ายดายนะครับ ตรงนี้เนาะ เขาคว้านมากว้างมากนะครับ นี่ครับ ไม่กินนิ้วแน่นอนครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ ใช้ง่ายครับ ตัวนี้ก็ ราคาคร่าวๆนะครับ ตัว เอ็กซ์ พี สิบสอง Pro ที่เป็นพันท้าย Magpul ตัวนี้ครับ ราคาสวัสดิการอยู่ที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท แล้วก็ราคาประชาชนทั่วไปนะครับ สามหมื่น บาทถ้วนนะครับ ตัวนี้เป็นราคาคร่าวๆที่ผมจะแจ้งให้ทราบนะครับ อาจจะมีบวกลบได้นิดหน่อยนะครับ ตัวนี้เนาะ นะครับ สวยงามนะครับ น้ำหนักเบาครับ จับมือเดียวได้เลยนะครับ แล้วก็เวลาป้อนลูกนะครับ ว่างมากครับตรงนี้ ไม่กี่นิ้วครับ ผมแหย่ให้ดูเลยนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ชอบนะครับ เขาปาดช่องป้อนกระสุนเรียบร้อยนะครับ กว้างมากแล้วก็ไม่กี่นิ้วนะครับดูนะ นะครับ นี่ครับ แหย่ได้เลยนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ นะครับ ตัวนี้ Ultraman เอ็กซ์ พี สิบสอง Pro นะครับ ส่งพันท้าย Magpul นะครับ ก็ ต่อไปนะครับ ต่อไป ต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ Ultraman เอ็กซ์ พี สิบสอง นะครับ Ultraman เอ็กซ์ พี สิบสอง นะครับ ตัวนี้ทรง Magpul นะครับ
พี่จะได้
ทรง Magpul ก็จะคล้ายๆกับตัวนี้นะครับ นี่คล้ายๆกับตัวนี้เลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับจะเป็นพันท้ายปรับเลื่อนได้นะครับ พันท้ายปรับเลื่อนได้ ก็จะไม่มีด้ามของปืนสั้นตรงนี้นะครับ เป็นทรง Magpul เลย ก็จะจับอย่างนี้นะครับนะครับ
ถ้ามันเจอ
เบามากนะครับลูกซองตัวนี้ครับ นะครับ เบามาก จับมือเดียวได้อย่างสบายๆนะครับ นี่ครับทรง Magpul นะครับ
แต่พี่จะ
ก็เหมือนเดิมนะครับ ศูนย์หน้า fiber optic มีปลอกลดแสงนะครับ มีปลอกลดแสงมานะครับ
เขย่าพี่
แล้วก็ นะครับ ศูนย์หลัง Ghost Ring นะครับ อันนี้สามารถถอดใส่ dot ได้นะครับ ตัวนี้ถอดใส่ dot ได้เลยนะครับ พันท้ายทรง Magpul นะครับ สวยงาม มีสองสีนะครับ ก็คือสีดำนะครับ แล้วก็สี earth tone นะครับ สี earth tone ตัวนี้สี earth tone เนาะเขาจะมี ตัวแปะกันลื่นนะครับ ตัวนี้ทำลายกันลื่นมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ทรง Magpul เหนึบดีนะครับ ตรงนี้ นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ
ต้องต้องตอนดึงต้องหันอีกด้านหนึ่ง
โอเค ตัวนี้สี่บวกหนึ่งนัดในรังเพลิงนะครับบรรจุที่สี่บวกหนึ่งนัดรังเพลิงลำกล้องที่ สิบสอง นิ้วครึ่งนะครับ สิบสองจุดห้า นิ้วนะครับ
ที่กลึก
ตัวนี้ก็ ราคาจะอยู่คร่าวๆที่
เพราะปกติ
เป็นสวัสดิการกรมการปกครองนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ
ดึง
นี่ครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนราคา ราคาประชาชนทั่วไปนะครับ ประชาชนทั่วไปอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน
เนี่ยมันจะเป็นตัวที่มัน
สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ตัวนี้ครับผมเคยยิงให้ดูนะครับ ผมทำคลิปไว้เรียบร้อย ถ้าใครอยากจะดูก็เข้าไปดูในช่องผมได้นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ตัวนั้นได้เป็นสีดำเนาะนะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้ก็คือนะครับ ไต้ฝุ่น Tactical เอ็กซ์ ทู นะครับ ไต้ฝุ่น Tactical เอ็กซ์ ทู ตัวนี้ลำกล้องอยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะครับ ตัวนี้ลำกล้องอยู่ที่ สิบแปด นิ้ว โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ให้ดูนะครับว่ารังเพลิงไม่มีลูกนะครับอ่ะไม่มีลูกในรังเพลิงนะครับ ปลอดภัยนะครับ
แต่จริงๆแล้วไม่ต้อง
โอเคนะครับ นะครับ ไม่มีลูกนะครับ
ปึ๊บปั้งออกนอกรังเพลิงเลย
ตัวนี้นะครับ
แชะทั้งหมดหลอด
ลำกล้องอยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะครับ ด้านหน้าเป็นปลอกลดแสงให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนศูนย์หน้านะครับ ศูนย์หน้า
มันเป็นธรรมชาติ
พับได้นะครับ นี่ศูนย์หน้าเป็นแท่งพับได้นะครับ ลองดูนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ ศูนย์หลังก็เช่นกันนะครับ ศูนย์หลังเป็นศูนย์รูนะครับ อันนี้สามารถพับได้นะครับ อันนี้ปรับได้นะนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็พันท้ายของเขานะครับ ปรับได้เช่นกันนะครับ นี่ ตัวนี้คือลูกซองระบบกึ่งอัตโนมัตินะครับ ลูกซองระบบกึ่งอัตโนมัติ แมกกาซีนบรรจุได้ห้านัด และก็สิบนัดนะครับ ตัวนี้ อืม น้ำหนักเบามากนะครับ นี่ครับ จับมือเดียวได้เลยนะครับ นี่ ก็ดูระบบการทำงานนะครับ
สามแปดศูนย์ที่ฝรั่ง
นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับ
เป็นซิงเกิลไงนะ
ตัวนี้ราคานะครับราคาของเขาคร่าวๆสวัสดิการนะครับ
เพราะว่าเป็นธรรมชาติปืนทั้งคู่แหละ ถ้าเกิด
จะอยู่ที่
ถ้าเราไม่ไม่แม่นยำใช่ไหม
สามหมื่น บาทนะครับ สามหมื่น บาทถ้วนนะครับ อันนี้บวกลบได้เนาะเป็นราคาที่แจ้งคร่าวๆไว้ทราบนะครับ แล้วก็ราคาประชาชนทั่วไป สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้
ถ้าถ้ายิงปืนประมาณต่อสู้ให้ให้ยิงประมาณนี้ครับเพราะว่า
สวยงามนะครับ ดูนะครับ นี่ มือเดียวได้เลยเบานะครับ แล้วก็
อ่าแล้วก็ double เลย
handguard ของเขานะครับ เป็นโพลิเมอร์นะ อันนี้จับได้เลย handguard เน้นน้ำหนักเบานะครับ ตัวนี้ ราง Picatinny นะครับ มีราง Picatinny ตลอดแนวนะครับ สามารถติดอุปกรณ์ได้เลยนะครับ ทั้งหน้า
อันนี้อันนี้อันนี้เออ
และหลังนะครับ หน้าและหลัง
อันนี้บริการ
มีราง Picatinny ติดอุปกรณ์ได้ครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ
ตัวอาร์ เอ็ม
ที่เห็นช่องว่างๆนี้นะครับ
จะยิงตามอาร์ เอ็ม
มีราง Picatinny ด้วยนะครับ ก็สามารถเอานำราง
สี
Picatinny มาติดได้นะครับ ตรงนี้
อ่าใช่
โอเคนะครับ คร่าวๆนะครับ สวัสดิการ สวัสดิการนะครับ สามหมื่น บาทถ้วนนะครับ แล้วก็ราคาประชาชนทั่วไป
ตัวนี้คือ
สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ ถือว่าคุ้มนะครับ เป็นลูกซองกึ่งอัตโนมัติที่อ่ะสวยงามนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบานะครับ โอเคนะครับ ครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนนะครับศูนย์หลังให้ดูนะครับ
รู้ไหมคือถ้าเกิดเราอยากเราเล่นแบบมือสุด
ถอดศูนย์หลังออกแล้วก็ใส่ dot นะครับตัวนี้อ่าใส่
เซมิ
dot มาเลยนะครับ ตัวนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเริ่มถอดนะครับ พอถอดศูนย์หลังออกเรียบร้อยนะครับ ก็จะติด dot นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมติด
ยิงให้ดีเราก็ต้องยิงตามสัญชาตญาณ
dot ให้ดูนะครับ ติด dot ให้ดูเนาะ ครับก็ติดลงไปเรียบร้อยนะครับ กับตัวตัวนี้นะครับ นี่รูปร่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอ้สวยงามนะครับ พันท้าย
คือถ้าเกิดถ้าสนามบินมันขอยิง
แม็กพูนะครับพันท้ายแม็กพูแล้วก็ติด dot นะครับนี่เรียบร้อยนะครับสวยงามนะครับ
ยิงโดนได้นะ ปืนที่ช้ำอ่ะ
โอเคครับ ครับสำหรับวันนี้ก็แจ้งข่าวกันประมาณนี้นะครับสำหรับราคาคร่าวๆนะครับของลูกซองไต้ฝุ่นนะครับ
ไม่ได้เลย
วันนี้ก็ต้องขอจบการแจ้งข่าวเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในพี่หน้าครับ สวัสดีครับ